หมู่บ้านหิ่งห้อย มีหมู่บ้านแห่งหนึ่งตั้งอยู่บนยอดเขา และยอดเขาแห่งนี้ก็มีชื่อเสียงความสวยงามของแสงหิ่งห้อย ดาวเหนือและน่านฟ้าสองพี่น้องชอบพากันออกไปชมหิ่งห้อยตอนกลางคืน แล้วนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง และครั้งนี้ก็เหมือนกัน พี่น่านฟ้า พี่น่านฟ้า คืนนี้เราไปดูหิ่งห้อยกันอีกนะ ไม่ได้หรอก คืนนี้พี่ต้องทำงานส่งคุณครูน่ะ พรุ่งนี้พี่จะต้องออกไปรายงานหน้าห้อง ว้า งั้นหนูจะไปชวนใครดีล่ะ ยังไม่ต้องไปหรอก รอพี่ก่อน เข้าป่าตอนกลางคืนมันอันตรายรู้ไหม และอีกอย่างหนึ่งนะ ตอนนี้เพิ่งเข้าฤดูฝนมาไม่นานเอง หิ่งห้อยยังอยู่ให้เราเห็นอีกนาน ก็ได้จ้า งั้นดาวเหนือไปนอนก่อนนะคะ ระหว่างที่ดาวเหนือกำลังจะเข้านอนนั้น เขาก็มองออกไปนอกหน้าต่าง หิ่งห้อย อุ๊ย พี่หิ่งห้อยจริงๆด้วย สวัสดีจ้า ดาวเหนือ พี่หิ่งห้อยกำลังจะไปไหนเหรอคะ ข้าก็มาเที่ยวหาเจ้านี่แหละ เจ้าจะนอนแล้วหรือ ใช่ค่ะ พี่หิ่งห้อย แต่ข้าคุยกับพี่หิ่งห้อยก่อนก็ได้จ้า แล้วหิ่งห้อยและดาวเหนือก็ได้คุยกันอย่างเพลิดเพลิน จนได้เวลาที่หิ่งห้อยต้องกลับแล้ว ถึงเวลาที่ข้าต้องกลับแล้วล่ะ ได้จ้าพี่หิ่งห้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะ เดี๋ยวข้าจะไปกับพี่ชายข้าแล้วจะเข้าไปหาท่านในป่านะ จ้า ข้าจะรอนะ เช้าวันใหม่ที่สดใส สองพี่น้องก็พากันไปเรียนตามปกติ จนกระทั่งเลิกเรียน พี่น่านฟ้า พี่น่านฟ้าจำได้ไหม สัญญาอะไรกับข้าไว้ ข้าไม่ลืมหรอก เจ้านั่นแหละเตรียมตัวพร้อมหรือยัง เราจะไปกันสัก 6:30 นะ ไปถึงโน่นหิ่งห้อยก็น่าจะออกมาให้เราเห็นบ้างแล้วล่ะ ได้จ้า ชัยโย ข้าจะได้เห็นหิ่งห้อยเยอะๆแล้ว พอถึงเวลาทั้งสองก็ได้ไปบอกกับพ่อและแม่ว่าจะเข้าป่าไปดูหิ่งห้อยกัน พ่อครับ แม่ครับ คืนนี้ผมพาน้องออกไปดูหิ่งห้อยกันนะครับ จ้า แล้วอย่ากลับกันดึกนะ เอาไฟฉายไปด้วยคนละ1อันล่ะ ครับแม่ ป่าที่หิ่งห้อยชอบออกมานั้น อยู่ไม่ไกลจากบ้านของดาวเหนือและเนิ่นฟ้าเท่าไหร่นัก พ่อกับแม่จึงได้อนุญาตให้เขาทั้งสองเข้าป่าไปดูหิ่งห้อย พี่น่านฟ้า พี่น่านฟ้า หนูตื่นเต้นมากเลย หนูอยากเจอพี่หิ่งห้อยไวๆจัง เออ เจ้าก็อย่าส่งเสียงดังให้มันมากนัก เดี๋ยวหิ่งห้อยก็ไม่ออกมาให้เห็นหรอก สวัสดีจ้า ดาวเหนือ หิ่งห้อย หิ่งห้อย ดาวเหนือ น่านฟ้า เขารู้จักกันมานานแล้ว พอถึงช่วงที่หิ่งห้อยออก เขาจะบินไปเที่ยวหาทั้งสองคนก่อน และพาทั้งสองคนมาดูแสงหิ่งห้อยที่เพื่อนๆเขาโชว์ให้ดู สวัสดีค่ะพี่หิ่งห้อย สวัสดีครับพี่หิ่งห้อย วันนี้มากันไวนะ เพื่อนๆของข้ายังไม่ค่อยออกกันมาเลย ป่ะ งั้นตามข้ามา เดี๋ยวข้าจะพาไปดูทางต้นไม้ใหญ่นู่น ไปจ้าไป ถ้าเพื่อนพี่หิ่งห้อยออกมาพร้อมกันหมด ข้าว่าป่านี้คงสวยและสว่างน่าดูเลยครับ เดินตามข้ามา เห็นไหมล่ะข้างทาง สวยไหม ว้าว สวยจังเลยค่ะ โอ้โห สวยมากเลยครับ ป่ะ ไปดูตรงหนองน้ำนู่นนะ พวกเขาจะบินกันไปทั่วป่าจ้า แต่บางทีก็ชอบบินตามเสียงเพลงด้วยนะ งั้นเดี๋ยวคราวหน้าข้าจะฝึกร้องเพลงมา พี่ๆหิ่งห้อยจะได้บินตามข้าไง ข้าก็เคยได้ยินว่าถ้าเราจับหิ่งห้อยหนึ่งตัวมาใส่ขวดโหล เขาก็จะบินตามเหมือนกันเหรอครับ ใช่แล้วจ้า แต่ก็มีเฉพาะบางตัวนะ พี่หิ่งห้อยคะ แล้วมีที่ไหนอีกไหมคะ มีอีกหลายที่เลยจ้า ป่ะ เดี๋ยวข้าพาเจ้าไปดูเอง แล้วหิ่งห้อยก็ได้พาดาวเหนือน่านฟ้าเยี่ยมชมจุดต่างๆที่หิ่งห้อยชอบออกมา ซึ่งแต่ละจุดก็สวยงามไม่แพ้กัน ดูไปดูมาจนเพลินเลย จนฝูงหิ่งห้อยก็เริ่มลดน้อยลง นั่นก็แสดงว่าดึกแล้ว น่านฟ้าก็ได้ชวนน้องกลับบ้าน อุ๊ย ฝูงหิ่งห้อยทำไมมีน้อยลงแล้วล่ะคะพี่หิ่งห้อย ก็แสดงว่าถึงเวลาพักของพวกเขาแล้ว ถ้าดึกไปกว่านี้น้ำค้างจะตกลงใส่พวกเขา แล้วก็จะทำให้พวกเขาไม่สบายจ้า นั่นน่ะสิ ดาวเหนือ ดึกแล้ว เราควรกลับบ้านได้แล้วนะ เดี๋ยวพ่อกับแม่เป็นห่วง ได้ค่ะ งั้นข้ากลับก่อนนะคะ พี่หิ่งห้อย จ้า เดี๋ยวข้าเดินไปส่งพวกเจ้านะ เราจะได้คุยกันตลอดทางไง อ้าว แล้วพี่หิ่งห้อยไม่โดนน้ำค้างเหรอครับ ข้าชินแล้วล่ะ แล้วอีกอย่างบ้านข้าก็อยู่ใกล้ๆกับบ้านพวกเจ้านั่นแหละ อ้าว จริงเหรอคะ ข้าไม่เห็นรู้เลย ข้าก็เปลี่ยนไปเรื่อยนั่นแหละจ้า นี่ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ พี่หิ่งห้อย พี่หิ่งห้อยแวะเข้าบ้านเลยก็ได้นะครับ ได้จ้า นอนหลับฝันดีกันนะคะเด็กๆ เช่นกันครับ พี่หิ่งห้อย เช่นกันค่ะ พี่หิ่งห้อย แล้วทั้งสองก็พากันกลับมาถึงบ้าน แวะมาบอกพ่อกับแม่ว่ากลับมาถึงแล้ว และก็ไปทำความสะอาดร่างกายและก็เข้านอน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่ว่าเราจะอยู่ในฐานะใด เราย่อมเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้เช่นกัน อย่างเช่นพี่หิ่งห้อยและดาวเหนือกับน่านฟ้าจ้า